ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาติดตั้งนะครับ Appserv นะครับ หรือจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราไปที่นะครับ เว็บไซต์ของ Appserv นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ เวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ ส่วนผมก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งทับนะครับ เนื่องจากเคยติดตั้งแล้วนะครับ ก็รอสักพักนะครับ ก็ Appserv นะครับก็จะทำการติดตั้งลงในไดรฟ์ C นะครับ ซึ่งเป็นไดรฟ์มาตรฐานนะครับ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ Apache MySQL php php นะครับ admin ก็ทำเครื่องหมาย ถูกทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น auto นะครับ ก็กด next นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น localhost นะครับ แล้วก็ admin นะครับ ก็เป็นอีเมลเรานะครับ เอาเมลเราไปใส่เลยนะฮะ ก็จะเป็น ส่วนที่สำคัญนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะได้นำไปใส่ใน Database หรือใน ขั้นตอนการติดตั้ง Joomla นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเจ็ดก็จะเป็นนะครับ Apache แปดสิบ นะครับ Apache สี่สี่สาม นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ เป็นเครื่องมันก็จะขึ้น auto นะครับ next นะครับ ส่วน password นะครับ ก็จะเป็นนะครับ password มาตรฐานนะครับ ใส่ password ตามเราต้องการนะครับ จำให้ได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการติดตั้งนะครับ ในขั้นตอนที่เราติดตั้ง Joomla ลง ใน Appserv นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จำไว้นะครับว่าจะต้องเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ อันนี้โค้ดนะครับ ในส่วน การตั้งค่าใน Database นะครับ ก็ install นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ช้าเร็วอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ Appserv ก็จะเป็นแอปนะครับจำลองแอปในการติดตั้ง Joomla นะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้ง Joomla ลงใน เซิร์ฟจริงนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับก็จะ มาสอนวิธีการติดตั้ง Joomla ลงใน Appserv นะครับ ส่วน วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Appserv แล้วก็เข้าไปตั้งค่า Database นะครับ ก็โอเคนะครับ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C นะครับ Drive C Appserv นะครับ ก็มานะครับสร้างโฟลเดอร์นะครับสร้างโฟลเดอร์ ที่เราต้องการนะครับโฟลเดอร์ ซึ่งเป็นชื่อนะครับ ที่เราต้องการนั่นก็คือ จะเป็นเหมือนกับชื่อเว็บไซต์นะครับ ผมจะใส่เป็นชื่อ เว็บอุบลนะครับ ก็หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยให้ไปที่นะครับ เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ ก็ไปที่ localhost นะครับ localhost มาเช็คว่า Appserv เราทำงานปกติไหมนะครับ ถ้าเข้ามาหน้านี้ได้ก็แสดงว่า Appserv เราทำงานปกตินะครับ แล้วก็มาที่ php MyAdmin Database Manager นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ username กับ password เอามาแต่ไหนนะครับ เอามาแต่ Appserv นะครับที่เราติดตั้งลงในเบื้องต้นนะครับ จะเป็น localhost root นะครับ แล้วก็ password ที่เรา ตั้งไว้ในเบื้องต้นนะครับนำมากรอกลง นะครับ ก็ go นะครับ เข้ามาหน้า Database เรียบร้อยนะครับ ก็ให้มาที่ Database นะครับ ก็มา ตั้งชื่อนะครับ Database นะครับ เว็บอุบล ผมก็จะใส่ นะครับ ชื่อตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตามเราต้องการนะครับ ตัวนี้เราจะตั้งค่า อะไรก็ได้นะครับ จะเป็น ตระกูล ยู ที เอฟ แปด นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์นะครับ โอเคนะครับ Database เราก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ สำหรับในการติดตั้ง Appserv นะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Joomla ลงใน Appserv นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ